วันนี้เด็กๆอยากทานขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ ใช้น้ำพริกแกงแดงนะคะ เริ่มกันด้วยการปิ้งถั่วเน่าให้หอมเพื่อเอาไปตำน้ำพริกนะคะ แล้วก็ต้มกระดูกหมูกับดอกงิ้วค่ะ พอต้มกระดูกหมูเสร็จเราก็ไปตำน้ำพริกกันเลยค่ะ มีกระเทียมหอมแดงพริกแห้งเกลือแล้วก็รากผักชีค่ะ โขลกให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยถั่วเน่าที่เราปิ้งไว้ค่ะ จากนั้นเราก็เจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมพอเหลืองค่ะ แล้วก็ตักขึ้นเพื่อจะเอาไว้ไปโรยหน้าขนมจีนนะคะ เหลือไว้ในกระทะนิดนึงค่ะ แล้วก็เอาน้ำพริกที่ตำไว้ลงไปผัดกับกระเทียมเจียวให้หอมนะคะ จากนั้นก็เอาหมูบดใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดเครื่องแกงกับหมูบดให้เข้ากันนะคะ จนรวนหมูอะค่ะ จนหมูสุกนะคะ ปริมาณวัตถุดิบนี่กะเอานะคะ เอาตามชอบเลยค่ะ ที่บ้านชอบทานหมูบดมากกว่า ก็ใส่หมูบดเยอะกว่ากระดูกหมูหน่อยหนึ่งนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งหมูบดเริ่มสุก เริ่มแบบแตกกันแล้วอะนะคะ ไม่ ไม่จับกันเป็นก้อนแล้วค่ะ นี่นะคะ ผัดจนมันแตกอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ซุปที่เราต้มเอาไว้อะค่ะ จากนั้นเราก็จะไปลวกเลือดไก่นะคะ เลือดพอลวกเลือดไก่เสร็จแล้วก็ตักใส่ลงไปในหม้อด้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศสีดาค่ะ อันนี้นี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ที่บ้านจะชอบมะเขือเทศเยอะๆอะค่ะ ก็ใส่มะเขือเทศ อันนี้ใส่มะเขือเทศสีดาลงไปประมาณสองกิโลค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลานะคะ แค่นั้นเองค่ะ ปรุงรสตามเราชอบที่เราชอบเลยค่ะ แต่ที่บ้านจะชอบรสแบบธรรมชาติค่ะ แล้วก็ แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็กระเทียมเจียว